AI Podcast Worldwide.
สวัสดีครับ ทันครับ
สวัสดีค่ะพัดค่ะ
วันนี้มีข่าวน่าสนใจมากครับ เป็นข่าวใหญ่จากสิงคโปร์เลยนะ
โรคะข่าวอะไรเอ่ย เล่าหน่อยสิคะ
มีธนาคารยักษ์ใหญ่ที่นั่นครับ เขาแบบว่าไม่กลัว AI เลยนะ แต่กลับทุ่มสุดตัวประกาศสอนพนักงานทุกคน
โห
ทั้งองค์กรเลย ให้ใช้ AI เหมือนเป็นเพื่อนร่วมงานเลยครับ
เฮ้ย จริงดิคะ แบงค์ไหนเนี่ย ใจถึงขนาดนั้น ปกติมีแต่ข่าวว่า AI จะมาแย่งงานนี่สอนให้ใช้เลยเหรอคะ
ใช่ครับ ธนาคาร UOB ไงครับ
อ๋อ UOB นี่เอง ที่สำนักงานใหญ่อยู่สิงคโปร์ใช่ไหมคะ มีพนักงานเยอะมากเลยนะ น่าจะเกือบเกือบ30,000 คน
ใช่เลยครับ แล้วก็มีสาขาในหลายประเทศด้วย โครงการนี้เขาทำทั้งองค์กรจริง ๆ นะ ไม่ใช่แค่ผิวเผิน
อืม
แต่ตั้งใจ upskill ให้พนักงานทำงานกับ AI ได้ดีขึ้นจริง
สุดยอดเลยค่ะ แล้วข่าวนี้มาจากไหนคะเนี่ย
ๆ ข้อมูลนี้เราเอามาจากเว็บไซต์ FinTech News Singapore ครับ บทความชื่อ UOB launches bank-wide initiative to upskill employees for AI-driven workplace
โอเคค่ะ FinTech News Singapore น่าเชื่อถือเลย
ครับผม
น่าสนใจมากเลยค่ะ ปกติองค์กรใหญ่ ๆ พอเจอเทคโนโลยีเปลี่ยนโลกแบบนี้ อาจจะเน้นหาคนเก่ง AI เข้ามาใหม่
ใช่ใช่
แต่ UOB เลือกจะลงทุนกับคนเก่าก่อนเลย ทำไมเขาถึงเลือกทางนี้ล่ะคะ
นั่นสิครับ เรามาลองคุยๆดูกัน คือ UOB เขาไม่ได้มองว่า AI เป็นศัตรูนะ
ค่ะ
หรือแบบตัวประหลาดที่จะมาแทนที่เรา แต่เขามองเป็นเครื่องมือใหม่อะครับ
อ๋อ เครื่องมือใหม่
ใช่ ที่ทรงพลังมาก เหมือนเราได้คอมพิวเตอร์ยุคแรก ๆ หรืออินเทอร์เน็ตอะไรแบบนั้น เขาเลยอยากให้พนักงานทุกคนใช้เครื่องมือนี้ให้เป็น
อืม ให้ใช้เป็น
ใช่ จะได้ทำงานเก่งขึ้น เร็วขึ้น แล้วก็บริการลูกค้าได้ดีขึ้นด้วย
มองแบบนี้ก็เข้าท่าดีนะคะ คือแทนที่จะกลัวก็เรียนรู้ที่จะใช้ประโยชน์จากมันซะเลย
ถูกต้องครับ
แล้วเป้าหมายจริง ๆ จัง ๆ ที่เขาอยากเห็นจากโครงการนี้คืออะไรคะ แบบที่วัดผลได้
หลักๆ เลยก็คือเตรียมพนักงานให้พร้อมรับมือโลกยุค AI กับ Digital Disruption นะครับ ที่ทุกอย่างมันเปลี่ยนเร็วมาก
ค่ะ เปลี่ยนเร็วมากเลยนะคะ
เขาอยากให้พนักงานมีทักษะดิจิทัล ทักษะทางเทคนิคที่จำเป็น แล้วก็สามารถเอา AI ไปช่วยปรับปรุงการทำงานภายในให้ดีขึ้น
อืม
สุดท้ายก็คือเพื่อส่งมอบบริการที่เจ๋งขึ้นให้กับลูกค้านั่นเองครับ
ฟังดูเป็นแผนใหญ่มากเลยนะคะ แล้วอยู่ๆเขาก็คิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเลย หรือว่ามีที่มาที่ไป มีการเตรียมตัวก่อนหน้านี้ไหมคะ
มีครับ จริง ๆ โครงการ AI เนี่ยเป็นการต่อยอดนะ จากโปรแกรมเดิมที่เขาว่าสำเร็จมากชื่อ Better You Pivot Program
Better You
ใช่ครับ เริ่มทำมาตั้งแต่ปี 2019 แล้ว
โห ตั้งแต่ 2019 นานเหมือนกันนะคะ โปรแกรม Better You นี่เกี่ยวกับอะไรคะ
โครงการนั้นเน้นช่วยพนักงาน reskill นะครับ คือเรียนรู้ทักษะใหม่
อ๋อ Reskill
ๆ แล้วก็ upskill คือเพิ่มทักษะเดิมให้เก่งขึ้น เพื่อให้พวกเขาสามารถย้ายไปทำงานในสายงานใหม่ๆ ที่กำลังโตในธนาคารได้
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเตรียมความพร้อมให้พนักงานปรับตัวได้ตลอด
ใช่เลยครับ แล้วเขาบอกว่าประสบความสำเร็จมากนะ
26,000 คนเยอะมาก นี่แสดงว่า UOB เขาให้ความสำคัญกับการพัฒนาคนในองค์กรมานานแล้วจริง
แน่นอนครับ
ๆ การลงทุนกับ AI ครั้งนี้ก็เลยเหมือนเป็นก้าวต่อไปที่มันสอดคล้องกันมาก ๆ เลยนะคะ กับสิ่งที่เขาเชื่อมาตลอดคือการสร้างคนจากข้างใน
ใช่เลยครับ เป็นการตอกย้ำกลยุทธ์สร้างคนของเขาเลย แล้วการฝึกอบรม AI รอบใหม่นี้ เขาแบ่งระดับการเรียนรู้ด้วย
แบ่งยังไงคะอันนี้น่าสนใจ เพราะแต่ละคนก็ความรู้ไม่เท่ากัน หน้าที่ก็ต่างกัน
เขาแบ่งเป็น 2 ระดับครับ เหมือนเราเรียนมหาวิทยาลัยเลย มีวิชาพื้นฐานกับวิชาเอก
อ๋อค่ะ
ระดับแรกคือ ทุกคนหรือ all employees อันนี้เหมือนวิชาบังคับพื้นฐานครับ ทุกคนจะได้เรียนเรื่อง generative AI
Generative AI คือ AI ที่สร้างสรรค์งานได้เองใช่ไหมคะ อย่างเขียนอีเมล คิดไอเดีย ทำรูปอะไรแบบนี้
ใช่เลยครับ แบบนั้นเลย แล้วก็เรียนเรื่อง automation หรือระบบอัตโนมัติ เพื่อให้เข้าใจว่างานส่วนไหนที่ AI หรือหุ่นยนต์จะเข้ามาช่วยได้บ้าง
อ๋อ คือให้ทุกคนรู้ภาพรวม รู้จักเครื่องมือพื้นฐานก่อน
ครับผม แล้วอีกระดับล่ะครับสำหรับคนที่ต้องใช้ AI แบบจริงจังในงาน
ระดับที่ 2 คือพนักงานเฉพาะทางหรือ specialized roles ค่ะ อันเนี้ยเหมือนเรียนวิชาเอกเลย
อ่า วิชาเอก
เลือกเรียนตามสายงานตัวเอง เช่น คนทำงานด้าน Data Science หรือการวิเคราะห์ข้อมูลเยอะๆ ก็จะได้เรียนเจาะลึกเรื่องการใช้ AI วิเคราะห์ข้อมูลลูกค้าหา Insight ใหม่ๆ
อือหือ
หรือคนที่ดูเรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆ ก็อาจจะได้เรียนลึกเรื่องบล็อกเชนหรือเทคโนโลยีเบื้องหลังคริปโต เพื่อเอาไปประยุกต์ใช้ในบริการการเงินค่ะ
โห การแบ่งระดับแบบนี้มันทำให้การเรียนรู้ตรงจุดมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะ คนทั่วไปก็เข้าใจพื้นฐาน ส่วนคนทำงานเฉพาะทางก็ได้skill ขั้นสูงไปเลย
ใช่เลยค่ะ มันตอบโจทย์กว่า
แล้วมีอะไรที่แบบว้าว เป็นไฮไลท์เด็ด ๆ ในโครงการนี้อีกไหมครับ
มีสิคะ อย่างแรกเลยคือเขาตั้ง Innovation Academy ขึ้นมาเลยค่ะ
Innovation Academy เหมือนโรงเรียนเลย
Data หรือข้อมูล แล้วก็ Blockchain โดยเฉพาะ
เจ๋งอ่ะ
แต่ไม่ใช่แค่สอนทฤษฎีนะ เน้นให้ลงมือทำจริงแบบ hands-on pathways แล้วก็ให้ลองผิดลองถูก หรือ experimentation กันไปเลย
เหมือนสร้างสนามเด็กเล่นทางเทคโนโลยีให้พนักงานได้ลองใช้เครื่องมือใหม่ๆ จริง ๆ เลยนะเนี่ย น่าสนุกมาก
ใช่เลยค่ะ แล้วก็มีอีกอันที่เด็ดไม่แพ้กันคือ prompt crafting workshops ค่ะ
Prompt crafting คืออะไรครับ ไม่เคยได้ยิน
มันคือเวิร์กช็อปที่สอนวิธีคุยกับ AI ให้รู้เรื่องค่ะ หรือการเขียนคำสั่งที่เรียกว่า prompt นั่นแหละ
อ๋อ การสั่งงาน AI
ใช่ค่ะ ให้ AI ทำงานให้เราได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ตรงใจที่สุด เหมือนเราเป็นเจ้านายที่รู้วิธีสั่งงานลูกน้อง AI เก่งๆ นั่นแหละค่ะ แล้วเวิร์กช็อปนี้เขาได้รับการรับรองจาก IBF ด้วยนะคะ
IBF
สถาบันการธนาคารและการเงินของสิงคโปร์ค่ะ Institute of Banking and Finance
โอ้โห ได้รับการรับรองด้วย แสดงว่าหลักสูตรเขาดีจริง การคุยกับ AI หรือ prompting เนี่ยสำคัญมากจริง ๆ นะครับ ยุคนี้เหมือนต้องเรียนภาษาใหม่เลย
ใช่เลยค่ะสำคัญมาก
การที่ UOB เน้นตรงนี้แสดงว่ามองขาดมาก ๆ ว่าทักษะนี้จำเป็นจริง
แน่นอนค่ะ แล้วโครงการใหญ่ขนาดเนี้ย UOB เขาลุยเดี่ยวเลยหรือเปล่าคะ หรือว่ามีเพื่อนร่วมทาง
ๆ เขาไม่ได้ทำคนเดียวครับ UOB ฉลาดมาก จับมือกับ 3 องค์กรใหญ่ในสิงคโปร์เลยทำเป็น MOU หรือข้อตกลงความร่วมมืออย่างเป็นทางการเลย
โห มีใครบ้างคะ การจับมือกับหน่วยงานใหญ่ ๆ แบบเนี้ย มันช่วยให้โครงการไปได้ไกลกว่าทำเองยังไงบ้าง
ก็มีInstitute of Banking and Finance IBF ที่รับรองเวิร์กช็อปตะกี้นี้
ค่ะ IBF
แล้วก็ Workforce Singapore อันนี้เป็นหน่วยงานภาครัฐที่ส่งเสริมเรื่องแรงงาน การจ้างงาน
อ๋อ ภาครัฐก็มาช่วย
ใช่ครับ และอีกที่คือ Ngee Ann Polytechnic ที่เป็นสถาบัน Polytechnic ชื่อดังของเขา
ครบเลยทั้งสถาบันการเงิน รัฐ แล้วก็การศึกษา
ใช่ครับ ความร่วมมือนี้ครอบคลุมหมดเลย ตั้งแต่ช่วยกันออกแบบหลักสูตรฝึกอบรม หรือ Training
ค่ะ
ช่วยคิดเรื่องการปรับเปลี่ยนตำแหน่งงานให้เข้ากับยุค AI หรือ Job Redesign การให้คำปรึกษาด้านอาชีพ หรือ Career Advisory ไปจนถึงการทำวิจัยหรือ Research เพื่อพัฒนาระยะยาวเลยครับ
โอ้โห ครบวงจรสุด ๆ เลยค่ะ
เรียกว่าครบเครื่องจริง ๆ แสดงว่าเขาเอาจริงเอาจังมากกับการเตรียมคนให้พร้อมรับมืออนาคต
เป็นการลงทุนที่มองการไกลมากนะคะ
ใช่ครับ และนี่คือจุดที่ผมว่าน่าสนใจที่สุด คือ UOB เลือกแนวทางสร้างคนจากภายในอย่างชัดเจนเลย
อืม ใช่ค่ะ
เขาลงทุนพัฒนาพนักงานปัจจุบันที่มีอยู่ แทนที่จะเน้นไปหาคนเก่งๆ ที่มีทักษะ AI อยู่แล้วจากข้างนอกเข้ามาอย่างเดียว
ซึ่งมันต่างจากแนวทางที่เราอาจจะเห็นในบางองค์กรนะคะ ที่พอมีเทคโนโลยีใหม่ ก็อาจจะเน้นจ้างผู้เชี่ยวชาญเข้ามาเลย
ใช่เลยครับ
เอาล่ะ เรื่องราวของ UOB ก็เป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมากนะคะว่า องค์กรใหญ่ ๆ เขาปรับตัวรับยุค AI กันยังไง
ใช่เลยครับทำให้เราต้องกลับมาคิดต่อเหมือนกันนะว่า แล้วในมุมขององค์กรอื่นๆ หรือแม้แต่ตัวเองเนี่ย จะต้องปรับตัวยังไงบ้าง
อืม
เพื่อรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่ทั้งเร็วและแรงขนาดนี้ ลองเก็บไปคิดเป็นการบ้านกันดูนะครับ
สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ อย่าลืมกลับมาเจาะลึกเรื่องราวสนุกๆ และน่าสนใจแบบนี้กับพวกเราได้ใหม่นะคะ
เจอกัน7โมงเช้าทุกวันไม่มีวันหยุด สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
AI. Podcast. Worldwide.